สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เดินทางมาถึงตำบลแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เรานำเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้าง มาส่งมอบให้กับลูกค้าที่นี่นะคะ พร้อมสาธิตการทำงานค่ะ เดี๋ยวเรามาลงสินค้าประกอบเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำงานกันนะคะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราได้ลงสินค้าเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ ที่ลูกค้าได้เตรียมเอาไว้ มาติดตั้งเครื่องยนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทดลองการสาธิตการทำงานนะคะ และนี่นะคะเป็นวัตถุดิบทางธรรมชาติฟางข้าวนะคะ ที่ลูกค้าได้เตรียมเอาไว้เพื่อทดลองการทำงานค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะคะ และขณะนี้นะคะเรากำลังจะทำการติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ เครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างรุ่นนี้นะคะ ใช้งานกับเครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่แปดแรงม้าขึ้นไป และขณะนี้เรากำลังจะติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ เพื่อสาธิตการทำงานให้กับลูกค้านะคะ ค่ะและตัวนี้นะคะเป็นอะไหล่ของเครื่องอัดฟางไทยรุ่นอัดด้านข้างนะคะตัวนี้เรียกว่าตะขอดึงเชือกนะคะ เพื่อดึงเชือกมามัดฟางนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตะขอดึงเชือก และตัวนี้เรียกว่าเกลียวปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางนะคะสำหรับรัดรางท้ายเพื่อปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางค่ะหนึ่งคู่นะคะ ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็ได้เตรียมความพร้อมของเครื่องอัดฟางเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับใช้งานกับเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้าง และเดี๋ยวเมื่ออ่าเดี๋ยวเมื่อเราอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสาธิตการทำงานเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้างนะคะ ค่ะ เริ่มแรกของการทำงานนะคะ เราก็จะเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะคะ เราก็จะเตะลูกเตะสายพานเพื่อเริ่มการทำงานค่ะ ค่ะ และขณะนี้นะคะชาวบ้านก็จะเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ
มันสูง มันสูง สูงใช่เหยียบตรงนี้พี่เดี๋ยว
ค่ะ และขณะนี้เครื่องยนต์ก็ติดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตะลูกเตะสายพานตรงนั้นนะคะ เพื่อเริ่มสตาร์ทเอ่อเพื่อเริ่มการทำงานนะคะ ค่ะ และขณะนี้เราก็ได้เตะลูกเตะสายพานเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะเริ่มการทำงานโดยการใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงแรกของการทำงานก็เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้ช่วยดันฟางไว้ด้านท้าย เพื่อช่วยให้ก้อนฟางนั้นแน่นไหวยิ่งขึ้นนะคะ เราจะดันฟางเฉพาะช่วงแรกเท่านั้นค่ะ
ก็ยังโกยเข้ามาเองอย่าดันออกนะโกยเข้ามาเอง ใส่ใช่ โกยเข้าไปมันจะใส่เองครับ ครับ อ่าใส่ไปอ่ะเนี่ยพี่เป็นคนใส่ได้ไหมใส่อย่างเงี้ยนะพี่ค่อยใส่ ผมได้ค่อยๆใส่ไปก่อน อ่าเอามือดันไว้ได้พี่
อ่าค่ะ และนี่ก็คือการดันฟางไว้ด้านท้ายนะคะ เฉพาะช่วงแรกเท่านั้น เพื่อช่วยให้ก้อนฟางนั้นแน่นไวยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เราจะไม่ใส่เชือกตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ จะไม่ใส่เชือกมัดฟางนะคะ เราจะเช็ครอจนฝาฟางจะแน่น เราถึงจะเริ่มใส่ตะขอดึงเชือกเพื่อเริ่มมัดฟางนะคะ ในขณะที่เราใส่ฟางช่วงแรกนั้น หากฟางยังไม่แน่นนะคะ เราสามารถปรับระดับเกลียวรัดรางท้ายตรงนี้นะคะ ด้านท้าย เพื่อปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางได้ค่ะ
สาธิตเราเบาๆก่อนก็ได้
ตรงนี้นะคะเป็นเกลียวปรับระดับเกลียวรัดรางท้ายนะคะ ตัวปรับระดับความแน่นหลวมของก้อนฟางค่ะ ค่ะในช่วงแรกที่เราใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะ ฟางที่ยังไม่แน่นในช่วงแรกนะคะ เราสามารถนำกลับไปอัดใหม่ได้อีกรอบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเช็คนะคะ เช็ครอจนฝาฟางจะแน่นนะคะ เดี๋ยวหากว่าเราเช็คได้ความแน่นของก้อนฟางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ตะขอดึงเชือกนะคะ แล้วก็ จะรอเริ่มมัดฟางก้อนแรกค่ะ
แค่สองข้างเลยนะครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะเราก็เริ่มจะได้ความแน่นของก้อนฟางตามที่ต้องการแล้วนะคะ
ฟางแน่นแล้ว
เราลองเช็คดูแล้วว่าฟางเริ่มแน่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ตะขอดึงเชือกค่ะด้วยการหงายตะขอขึ้นด้านบนนะคะเพื่อดึงเชือกสองเส้นที่เรามัดห่วงผูกกันทิ้งไว้นะคะสองเส้นดึงไปยังอีกด้านนะคะ
ผมผมเสียบแล้วพี่ก็ใส่ได้เลยครับผม เสียบปุ๊บ
ค่ะ
สองเส้นแล้วเนี่ยใส่
นี่เราก็ใส่ตะขอดึงเชือกแล้วนะคะเพื่อดึงเชือกสองเส้นนะคะมาอย่างอีกด้านค่ะและเราจะมัดผูกกันทิ้งไว้เลยนะคะรอจนฝ่าเชือกสองเส้นนี้จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดค่ะ
มาปุ๊บดึงมา ดึงมาปุ๊บ
ค่ะ
มัดเลย
และสองเส้นนี้นะคะเราก็มัดผูกกันทิ้งไว้เลยนะคะ
รวมกันไปเลย อ่า
และจากนั้นก็ให้เราใส่ฟางลงไปเรื่อยๆนะคะรอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะที่เรามัดผูกกันทิ้งไว้
อยู่ระดับนี้
จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดนะคะ
เรารอจนกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมาถึงตรงนี้
เนี่ยค่ะ
แปดสิบนี้
รอจนฝาเชือกตรงนั้นนะคะจะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะคะก็คือแปดสิบเซนเก้าสิบเซนหนึ่งเมตรนะคะ
แต่ฟางนี่ไม่มีแล้ว ไปเอาฟางมาอีก
แล้วแต่ความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะสามารถกำหนดได้เลยค่ะ ขณะนี้วัตถุดิบของเรายังไม่เพียงพอนะคะเดี๋ยวลูกค้าไปนำวัตถุดิบฟางข้าวมาเพิ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตเรื่อยๆจนกว่าจะได้ฟางก้อนแรกนะคะที่เราจะนำมาโชว์ให้ลูกค้าดูนะคะว่าก้อนฟางจะสวยมากขนาดไหนเดี๋ยวเราติดตามชมเรื่อยๆเลยค่ะค่ะและหลังจากที่เราได้ใส่ตะขอดึงเชือกในช่วงแรกแล้วนะคะเราก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆค่ะรอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะที่เราใส่ตะขอดึงเชือกช่วงแรกนะคะจะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดเดี๋ยวเราจะใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งนะคะเพื่อเริ่มมัดฟางก้อนแรกค่ะ
มันไม่เป็นเส้นเลยพี่ดูดิ ต้องคอยดูนะครับคนใส่กับคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันดู
ค่ะและขณะนี้เชือกเส้นที่เราดึงเอาไว้นะคะได้วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้แล้วค่ะคือตรงนี้นะคะเราก็ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งค่ะ ค่ะอันนี้เราใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งนะคะเพื่อจะเริ่มมัดฟางก้อนแรกค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็เกี่ยวเชือกด้านบนและด้านล่างนะคะดึงมายังอีกด้านค่ะ
แล้วก็ถือไว้อย่างนี้เลยเพื่อจะไม่ให้มันพันกันที่ถืออย่างนี้เลยปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บพี่ตัด
ค่ะเราสังเกตไม่ให้เชือกพันกันนะคะ ก็จะมีเชือกสองเส้นนะคะเชือกสองเส้น ที่ไว้สำหรับมัดก้อนฟางและเชือกอีกสองเส้นนะคะสำหรับ ก้อนฟาง
เส้นนี้ปล่อยไป
ก้อนถัดไปนะคะ
สองเส้นนี้เอามาร้อยตรงนี้ อ่า ใส่เลยครับ อ่ามาแป๊กแป๊กแป๊ก เนี่ยประมาณนี้ คนตึงตึงมือ
ค่ะและเชือกสองเส้นนี้นะคะเราก็ผูกกันทิ้งไว้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆเช่นเดิมค่ะรอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะจะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราถึงจะใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งเพื่อเริ่มมัดฟางก้อนต่อไปค่ะ
ตอนนี้แค่นี้ครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะ เชือกก็ได้วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้อีกครั้งนะคะ เราก็ใส่ตะขอดึงเชือกอีกครั้งเช่นเดิมเลยค่ะ แล้วก็สังเกตดูเชือกนะคะ อย่าให้พันกัน
ใจเมื่อกี้ไปไหน อ่าตามเลยพี่ อ่านี่ปล่อยไป
ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยเชือกอีกสองเส้นไปนะคะ แล้วเราก็มัดฟางนะคะ มัดฟางก้อนที่สองนะคะ ค่ะ แล้วเชือกอีกสองเส้นนะคะสำหรับก้อนต่อไปนะคะ เราก็มัดผูกกันทิ้งไว้เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆ รอจนฝ่าเชือกเส้นนี้
ไป
จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดอีกครั้งนะคะ
เก้าสิบก็ได้จะให้มันอยู่ด้านกลางให้มันจะได้มันอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้นะคะเป็นระดับความยาวที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องให้มันดูมันยาวไปนะ มันเลยเก้าสิบมันไม่สองนะ
และเชือกก็วิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดอีกครั้งนะคะ เราก็จะมัดฟางก้อนที่สามค่ะ วิธีการมัดก็เหมือนเดิมนะคะ
หนึ่งอ้าว
อันนี้เราจะให้ลูกค้าลองมัดฟางด้วยตัวเองนะคะ ลูกค้าจะได้ทำงานเป็นนะคะ
ปล่อยไป มันไปไกลๆกันอยู่ได้ไม่นั่นอ่า นี่นี่ตัด ไม่มีฟังแล้วไม่เป็นไรมัดเลย อ่าพี่พอแล้วพี่ ตัดยาวไปมันจะเกี่ยวกับนี้ มัดไว้ได้พี่ นี่ต้องมัดไว้เนี่ยมัดไว้ เออมัดไว้
ค่ะ
อ่า
และเชือกสองเส้นต่อไปนะคะ เราก็มัดเอาไว้นะคะ เพื่อรอมัดฟางก้อนต่อไปนะคะ ก็ใส่ฟางลงไปเรื่อยๆเช่นเดิมค่ะ รอจนฝาเชือกเส้นนี้นะคะ จะวิ่งมาถึงระดับความยาวที่เรากำหนดไว้เช่นเดิมนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้สาธิตการทำงานเครื่องอัดฟางรุ่นอัดด้านข้าง ให้ลูกค้าเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถทำงานได้แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็สาธิตเบื้องต้นให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ เนื่องจากวันนี้สาธิตได้แค่นี้นะคะ วัตถุดิบของลูกค้าได้หมดแล้วนะคะ ไม่มีวัตถุดิบแล้วค่ะ เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ปนไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟาง กรุณาอัดจระบีและกดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ